ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผมทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนเสี่ยงดวง Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาเบิ่งนะครับผมเป็นสูตรเลขดับบนนะครับผม คูณตามกำลังวันเลยนะครับผม นี่คือ สูตรที่ใช้เอามาตัดนะครับผม แล้วก็เราก็คูณกำลังวันเข้าไปนะครับผม มาเบิ่งกันเลยนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับผมว่าสูตรดับบนงวดนี้นะครับผม สำเฮาก็ไล่มาแต่ต้นปีซะก่อนเลยนะครับ ก็สำหรับวันที่ 17 มกรานะครับผมเลข รางวัลที่ 1 ออก 384 395นะครับผมคำนวณจากงวดวันที่ 17 มกราเพื่อจะได้เลขดับ ของงวด วันที่ 1 กุมภานะครับผม ได้ 8 กับ 2 นะครับผม ได้ 8 กับ 2 เลขออกมากับ ก็ว่ามี 8 กับ 2 นะครับผมเลขวันที่ 1 กุมภามันก็ออกก็912307นะครับผม กระดับที่ 8 กับ 2 ครับก็ถืกนะครับผม งวดต่อมากระดับ1 กับ 4 นะครับผม งวดนี้มันก็ออก 03 นะครับผมเข้ากระดับถืกนะครับผม บัดนี้เข้ากับงวดต่อมาดับ 6 นะครับผม งวดต่อมามันก็ ออก 3 กับ 8 นะครับผมก็ถืกนะครับผม งวดนี้ดับ 3 กับ 6 งวดต่อมาก็บ่มี 3 กับ 6 นะครับผมมันก็ออก 890 422 นะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมคำนวณได้ 0 กับ 4 นะครับผมงวดนี้หลุดนะครับผมเพราะว่าเลขมันออก 70 นะครับผม แล้วก็คำนวณจากงวดวันที่ 1 เมษายนนะครับผมเพื่อจะได้เลขดับของงวดวันที่ 16 เมษายนนะครับผม ได้ 2 กับ 4 นะครับผมงวดนี้ถึงนะครับผม เพราะว่า 100787 นะครับผม คำนวณจากงวดวันที่ 16 เมษายนนะครับผม ได้546งวดต่อมามันก็ออก 27มันก็ออก72นะครับผมก็ถึกนะครับผม แล้วก็งวดนี้ผิดนะครับผมเพราะว่าคำนวณ9กับ4งวดนี้มันก็ออก79นะครับผม คำนวณจากงวดวันที่ 16พฤษภาคมนะครับผมได้ 8 กับ 4เพื่อจะได้เลขดับของงวดถัดมา งวดนี้ก็ออก72นะครับผมถ้าเฮาดับ 8 กับ 4ก็ดับถืกนะครับผม งวดนี้ได้ 6 กับ 4นะครับผม 6 กับ 4งวดนี้ผิดนะครับพี่น้องเพราะว่างวดต่อมามันออก 61นะครับผม งวดนี้ได้824นะครับผมอันนี้ก็ผิดนะครับผมเพราะว่างวดต่อมามันออก25นะครับผม งวดนี้ ได้712นะครับผมงวดต่อมามันออก61งวดนี้ก็ผิดนะครับผมคำนวณจากงวดวันที่1สิงหานะครับผมเพื่อจะได้เลขดับงวดวันที่16สิงหาได้4กับ2นะถึงนะครับผมเพราะว่างวดต่อมามันว่ามี4กับ2นะผมมันออก50นะครับผม งวดนี้คำนวณได้0กับ2นะครับผมงวดต่อมามันออก75นะครับผม เฮาดับ0กับ2ก็ถึงนะครับผมงวดนี้คำนวณออกมาได้042นะครับผมงวดต่อมามันออก35นะครับผมก็ถึงนะครับสูตรนี้นะครับผม แล้วก็ งวดนี้ได้ 862 นะครับผม เลขออกมามันก็ออก 71 นะครับผม ก็ดับถืกนะครับผม สำหรับงวดนี้ผิดนะครับผม ได้คำนวณออกมาได้ 642 เลขงวดต่อมามันก็ออก 72 นะครับผม บาดนี้งวด <coughs> นี้นะครับ งวดนี้นะครับผม คำนวณจากงวดนี้นะครับผม ได้ 841 นะครับผม งวดต่อมามันก็ออก 037 นะครับผม ออก 37 ก็บ่ติด 8 ติด 4 ติด 1 นะครับผม สำหรับงวดนี้คำนวณได้ 064 นะครับผม งวดต่อมามันก็ออก 61 นะครับผม คำนวณจากงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นะครับผม ได้ 064 นะครับผม งวดล่าสุด 6761 นะครับผม งวดนี้ผิดนะครับผม สำหรับงวดนี้นะครับผม เฮามาเบิ่งงวดนี้กันเลยนะครับผม ก็เอา 6 คูณ 4 นี่ ตัวคูณทางหลังนี่เป็นเลขกำลังวันของงวดวันที่ 1 คือมื้อนี้นะครับผม เอามาคูณ เอา 6 คูณ 4 1 คูณ 4 นะครับผม ก็ได้ออกมา 6 4 24 1 คูณ 4 ได้ 4 นะครับผม 4 บวก 4 เท่ากับ 8 นะครับผม งวดนี้ 8 ได้ 8 กับ 2 นะครับผม 8 กับ 2 นี่เป็นเลขดับของงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2564 นะครับผม เป็นเลขดับบนนะครับผม เลขดับบนนะครับผม แล้วก็สำหรับงวดนี้นะผม ผมก็จัดตัวเด่นมาให้แล้วนะครับผม เด่นบนเด่นล่างนะครับผมพี่น้อง เด่นบนเด่นล่างนะครับ จัดให้เลยนะครับผม เด่นบนเด่นล่างนะครับผม เด่นบนนะครับผม เด่นบน เด่นบนนี่ ผมให้ไปที่ 75 นะครับผม เด่นบน 75 นะครับผม 75 79 ครับผม 75 79 เด่นบน แล้วก็สำหรับเด่นล่างนะครับผม เด่นล่างไปที่ 77 และ 87 นะครับผม เด่นล่าง ถ้านั่นแล้ว ถ้ากลับแล้วก็บนก็สิเป็นสี่คู่นะครับผม ล่างก็สิเป็นสี่คู่นะครับผม สำหรับงวดนี้นะครับผม งวดนี้ วันที่ 1/12/64 นะครับผม คือจัดให้แล้วนะครับผม เด่นบนเด่นล่างนะครับ เด่นบนเด่นล่าง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่เพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ